ข้อที่ ห้า ครับระบบสื่อสารข้อมูล ห้าจุดหนึ่ง มีช่องสำหรับใส่สื่อบันทึก micro SD ที่สามารถใส่ micro SD card ได้อย่างมิดชิด ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นออกนอกตัวเครื่อง ห้าจุดสอง มีช่องสำหรับการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี เป็นแบบ micro USB สองจุดศูนย์ เป็นอย่างน้อย ข้อที่ ห้าจุดสาม ระบบเชื่อมต่อ Wireless Networking ตามมาตรฐาน ไอ อี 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 แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี ทับ จี ทับ เอ็น หรือดีกว่าโดยใช้คลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้าจุดหนึ่ง ครับ มีช่องสำหรับใส่สื่อบันทึก micro SD ที่สามารถใส่ micro SD card ได้อย่างมิดชิด ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นออกนอกตัวเครื่องนะครับ ถ้าหันจอเข้ามาที่ตัวเรานะครับ ก็อยู่ที่มุมด้านขวาบนนะครับ สามารถใช้เล็บหรือว่าอุปกรณ์เล็กๆนะครับ ในการแงะฝาออกมาเพื่อที่จะใส่สื่อบันทึก micro SD card ได้นะครับ ต่อมาครับ ห้าจุดสอง มีช่องสำหรับการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Micro USB สองจุดศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็อยู่ที่ด้านข้างเครื่องนะครับ จะเป็นพอร์ต Micro USB ห้าจุดสาม นะครับ ระบบเชื่อมต่อ Wireless Networking ตามมาตรฐาน ไอ อี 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 แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี ทับ จี ทับ เอ็น หรือดีกว่า โดยใช้คลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้แท็บเล็ตนะครับ ให้นำแท็บเล็ตมาแล้วก็ให้นำตัว Access Point มานะครับ ตัวที่ปล่อยสัญญาณสัญญาณ Wi-Fi นะครับให้ใช้ตัวแท็บเล็ตเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนั้นก่อนนะครับ จากนั้นครับเลือกที่เมนูนะครับเลือกที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นครับเลือกเมนูตัวท้ายครับ เกี่ยวกับแท็บเล็ตนะครับ และเลือกสถานะครับ พอเลือกสถานะเสร็จครับ ก็จะมีรายละเอียดแสดงสถานะนะครับอ่าทั้งมีทั้งที่สถานะแบตเตอรี่นะครับระดับของแบตเตอรี่เลข ไอ พี นะครับ ให้ดู สอง หัวข้อนี้ครับ ที่อยู่ ไอ พี ก็จะมีเลข ไอ พี อยู่ด้านล่างนะครับ ที่อยู่ Wi-Fi แมค ก็จะเป็นเลขของเลขเลข Wi-Fi แมค นะครับ จากนั้นครับให้ทำการนะครับล็อกอินเข้านะครับไปตั้งค่านะครับ หรือว่าไปดูค่า status ของเฟิร์มแวร์ของ Access Point นะครับอย่างเช่นตัวนี้ทำให้ดูนะครับ ก็คือผมเข้าอของตัว Access Point ตัวนี้นะครับ เช็คดูนะครับ เห็นไหมฮะ เชื่อมต่อเลขตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะตรงกับเลข ไอ พี ของเรานะฮะ แล้วก็เลข แมค address นะครับ ก็จะตรงนะครับอ่าตัวนี้ก็ความเร็ว Wireless Channel ก็ สองจุดสี่ นะครับ เป็นการเช็คค่าเองว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้หรือเปล่านะครับ อาจารย์ก็ลองดูครับ ถ้าเชื่อมต่อและอินเทอร์เน็ตได้ก็ก็ก็ใช้งานได้นะ